Ba-dum-bum. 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 Easy as pie. Lemon, apple, or cherry. Loving you is so very sweet, sweet, sweet. How can it be such a piece of cake? And your smile is the icing. Loving you is a party. It's sweet, sweet, sweet. How can it be? And you.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแม่ 3R นะคะ ก็พาทุกคนนะคะมาที่เคมบริดจ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะ เรามาที่ Playground Indoor นะคะ ตรงนี้นะคะ ชื่อว่า Party Man World นะคะ คือจะเป็น Playground ที่ให้เด็กๆเข้าไปเล่นข้างในนะคะ จะมีพวกลูกบอลนะคะ ให้เล่นแล้วก็สไลด์นะ ตอนนี้ Daddy กับพี่ Ryker กับพี่ Raygen เข้าไปก่อนแล้วนะคะ แม่นั่งรอพี่ Roland อยู่นะคะ เขาหลับอยู่นะคะ เราก็จะเข้าไปนะคะ อีกสักพักหนึ่งแล้วก็อาทิตย์หน้า Daddy จะไม่อยู่นะคะ จะไปอเมริกา 2 อาทิตย์แม่ก็จะอยู่กับ 3R นะคะ แล้วก็เป็นวันเกิด Daddy ด้วยวันที่ 7 มีนาเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปดินเนอร์นะคะ ที่ริมแม่น้ำเคมบริดจ์นะคะ ไปดูกันว่าเป็นยังไง ตรงที่เราเคยไปล่องเรือนะคะ ถ้าใครดูคลิปล่องเรือนะคะ punting นะคะ ก็ดูได้เลยนะคะ จะเป็นร้านอาหารที่ติดริมแม่น้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไป 5:30นะคะ แต่ตอนนี้ก็บ่าย 3:48นะคะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆเข้าไปเล่นใน playground สักพักหนึ่งแล้วเขาจะตามไปนะคะ วันนี้นะคะแม่ได้เปลี่ยนชื่อช่องนะคะ จาก TripleRboyz เป็น 4R Travel นะคะ หรือว่า 4R ขาเลาะนะคะ เพราะว่าครอบครัวเราเป็นทหารอเมริกันเนาะ แล้วก็พาทุกคนเลาะนะคะในอังกฤษว่ามีที่ไหนบ้างที่น่าเลาะน่าเที่ยวนะคะ แล้วก็พาทุกคนไปดูนะคะ เมืองอังกฤษ เมืองอเมริกัน หรือว่าเมืองไทยแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ 4R ขาเลาะนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราไปทำกิจกรรมอะไรบ้างค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะคะ เปลี่ยนกะนะ Daddy ออกมาเฝ้าพี่โล เดี๋ยวแม่จะเข้าไปดูพี่ Ryker นี่ค่ะ ทางเข้าก็ซื้อตั๋วก่อนนะคะ แล้วก็เข้ามา มีที่จัดวันเกิดด้วยปีนขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ เย้
She can cross his path, hope he does the math, that 1 + 1 is 2. But he's gotta be the one to reach out and take her hand. Play his And protect her heart. That's what makes a man. He's gotta woo her. He's gotta woo her. He's gotta woo her into love. She was patient.
พี่เดจะพาแม่ไปขึ้นสไลด์
Then go up here.
โอ้ What? Go This one. Go. โอ้ยแม่ท้อง3 เดือนอยู่นะคะ พาแม่มาขึ้น เวทมามาเลยรอมามีด้วยครับ โอ้ มีอันนี้ด้วยอู้ยทำไมบุกบันจังครับโอ้ตอนนี้มามีเหนื่อยมากเลย
Right here, and I'll say your left.
No, I have to sit next together. Not yet. We cannot. Hold on. Just wait me. Just wait me first. Where we going now?
We're gonna play pool.
นี่นะคะ เราจะลงสไลด์ Okay, ready? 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 One, two, three, go. Okay, picture together first, and then we go slide together. Ah, yeah. Ah. Not yet. Come on. Come on.
Be your best friend.
เหนื่อยมากเลย Come on.
Ever since I met you,
Come on. Good job.
across the sky, got to all these dreams we can't deny. La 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 la. If you call, I'll be right up. And if you fall, I'll pick you up. I'll be your best friend. You bring out the best in me. By your side, I'll forever be. With a great big smile as big as the big blue ocean tide. La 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 la. If you call, I'll be right up. If you fall, I'll pick you up. I'll I'll be your best friend.
พี่ไรเกอร์นะคะ เขาไม่แข็งแรง ตั้งแต่คลอดออกมาเขาก็เลยคลานขึ้นหรือว่ากระโดดอะไรไม่ค่อย ก็กลัวนะคะ Ryker, you want juice?
Love of money, lost in greed,
เรียกพี่มาชิมไอศครีม แล้วก็
fame and fortune,
ดื่มน้ำนะคะ
you don't need
<laughs> เป๊ปซี่ น้ำเปล่า แล้วก็ juice baby
way past ready.
รอพี่โลยังไม่ตื่นเลย
Show me a
อ๋อ แบ่งกันกินครับ You want one?
I was little, couldn't wait to fly.
เอาไหมครับมามีซื้อให้
A million miles later,
I don't think you can eat all. Maybe you give to Ryker half. กินหมดเหรอครับเอาให้พี่ไรเกอร์ด้วย
my solid ground. Show me a better.
Yeah, good job. We send to Daddy. How you can do that? You see, you keep practice. You can do, right? ถามแม่ว่าเห็นผมปีนขึ้นไปไหม Open? Yeah, like that. Grab one. Ryker already have. Yeah. And close and go pay money. Go pay money with the lady. Get go wait over there.
Falling for lies, running from the truth. Oh, how you lifted me when I fell for you. 1,000 lifetimes could never be enough. You show me, you show me.
เราอยู่Party World นะคะ ตอนนี้สนามเด็กเล่นอันนี้จะเป็นของสำหรับเด็กน้อยนะคะ น่าจะไม่เกิน2 ขวบ
Hey love, you got your heart on your sleeve, but the shirt on your back's a bit small. Hey you, yeah, your colors are changing, the world ain't half bad after all. Na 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 na.
Who will be the winner?
ใครจะชนะครับ <laughs> พี่ Ryker ชนะ มีคนร้อง It's okay, he don't wear jacket yet. โอเคนะคะ วันนี้เราก็ เล่นประมาณชั่วโมงกว่าแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปดินเนอร์กันนะคะ เรามีนัด5:30นะที่จองโต๊ะไว้นะคะ ตอนนี้ก็จะ5 โมงแล้วค่ะ เดี๋ยวขับเข้าไปในเมืองกันนะคะ
Love it how you love me electric, like you do.
อันนี้เรา จอดคนข้ามนะคะ
Love it how you love me electric, always you.
นี่นะคะ เวลา ทางม้าลายต่างประเทศจะเป็น เห็นได้เด่นชัดมากนะคะ ไม่ใช่จู่ๆมีทางม้าลายโผล่ขึ้นมา
Love me a lot, love me a lot, love me electric.
ที่อังกฤษนี้จะ park เยอะมากเลยนะคะ สวนสาธารณะเยอะมาก อันนี้คือโบสถ์นะคะ
Wherever I go,
อีกอันหนึ่ง
I feel like I'm high. Oh, and I wouldn't change the way you got me jumping through hoops. All the wishes in the world, and I wish for you. I feel like I'm dying. Oh, and I found heaven in your eyes. Tell me it's all mine, holding on too tight.
เคยมาจอดรถตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาทุบไปแล้ว ร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ
Can't get over how you
อันนี้นะคะ
me. Like I'm
เขาทุบ car park ที่อังกฤษก็หนาวๆนิดนึง Come on เลย นี่เป็นสกูตเตอร์ให้เช่านะคะ We have scooter. Look at that bike. อ๋อ มีสแกนบาร์โค้ดนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จอดรถไว้นะ แล้วก็เดินไปนะคะ เพราะว่าแถวนี้ไม่มีที่จอดรถนะคะ เมื่อกี้ที่มาเมื่อกี้ว่าจะจอดตรงนั้น ตอนนี้เราไม่รู้เราไปทางไหนตอนเนี้ยเฮ้ยนะ What happened เว้ยทำไมร้องครับ ไม่อยากถือ iPad โอ้ let's go. ไปไปไปไม่ร้องครับมันไม่ถือให้ เราจะไปร้านนั้นนะคะ The River Bar นี่นะคะ จักรยานจอดเต็มเลย นักศึกษาเยอะมาก นี่นะคะ เราจะไปร้านนี้นะคะ Take picture. เดี๋ยวเราไปดู ที่เราล่องเรือนะ ทาดา ที่เรามา punting นะคะ
That's green.
คลองเขาสะอาดไหม ตอนนี้นะคะเราก็มารอร้านอาหารนะคะ เรานัด5:30นะคะ จะเป็นร้านนี้นะคะ ร้านข้างบนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็พาชมวิวนะคะ ยังไงบ้างบรรยากาศ ตรงนั้นนะที่เราไปนั่งเรือ ดูคลิปได้นะคะ ที่ว่า Punting Cambridge นะคะล่องเรือ Cambridge เขาก็จะพาล่องรอบไปเลยนะคะ ไปเจอมหาลัย <laughs> พูดกับห่านเหรอครับ Hello, say hello.
Hello, Pond. Don't get closer, Pond.
<laughs> มีดอกไม้ทางเข้านะคะ The River Bar
I hope you don't mind if I say that I love you, 'cause there's so many ways that I want to carve out our names, board a last minute plane, just us two. We can chase the sun as it sets in the mountains, find luck like a bet in Greek fountains, or lay lazy in bed.
รายการอาหารมามีมันจะสั่งอันนี้ mac and cheese 34.5 นะคะ คูณ 45 บาทนะ ราคาก็ประมาณนี้นะคะ สองหนุ่มนั่งริมหน้าต่างนะคะ เห็นแม่น้ำด้านหลัง บรรยากาศดีมาก ๆ เลย
'Cause you know I do, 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 I do. Do, do, I do. I hope you can hear every note that my heart sings. Like a choir of bells, how they all ring. Oh, can't you tell? Neath the timpani swells and heartstrings. There's
ชอบมากเลย ทุกคนสังเกตนะคะ เขาจะก่อกำแพงนะคะ ก่อกำแพงยาวไปหมดเลย เหมือนเขาไม่มีน้ำเสียลง น้ำของเขาถึงสะอาดนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะ จะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ บรรยากาศอังกฤษ
I don't know how to be a poet or a sage. All I can do is just tell you in this simple way. Yeah, I'm so in love with you. I don't know what to do. I'm so in love with you. And I
Mac and cheese นะคะ
me too.
กระดาษ มี lobster แอบอยู่ โอเค อ๋อ อันนี้ของปลอม
Your love's
นี่เรามาทานกันค่ะ lobster
to get by in this life.
อืม
And on this day,
Anybody want some macaroni and cheese?
I promise you to give you mine.
Roy?
กุ้งล็อบสเตอร์ยักษ์เข้ามา Good.
All right.
Alright, <laughs> okay. Happy birthday, this bite.
Thank you.
Say happy birthday, Daddy. คำนั้นสำหรับวันเกิดนะครับ กุ้งล็อบสเตอร์
Know you love me too, yeah. I'm so in love with you. I don't know what to do. I'm so in love with you. And I know you love me too.
โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็อิ่มแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านแล้วนะ ตอนนี้มืดแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปรถกันเลยนะคะ 139.37 ปอนด์นะคะ คูณ 45 บาทนะคะ
Keep that in your hands all night.
Oh, <laughs> this is Daddy birthday cake. <laughs> Happy birthday to you. Come on. Tell Daddy happy birthday to you. นี่เราก็อิ่มแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถนะ อากาศหนาวแล้วค่ะตอนนี้ Come on, it's cold. หนาวมากเลยค่ะตอนนี้ ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากร้านนะคะ 6 องศานะตอนนี้หนาวหนาวเราต้องเดินไปรถนะคะ อันนี้ก็จะทุ่มหนึ่งแล้ว 18:55 นาที ไรเกอร์ค่ะนี่แหละค่ะบรรยากาศของอังกฤษตอนทุ่มหนึ่งนะคะ วันอาทิตย์ก็จะเงียบๆแบบนี้แหละค่ะแต่ตอนนี้เราก็พาสามารถกลับบ้านแล้วนะคะ ก็เป็นดินเนอร์ที่ก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าบรรยากาศดีดีว่าคงไม่มาอีกไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่เรามาหลายครั้งแล้วนะคะ รู้สึกว่าเมื่อก่อนนะอร่อยแต่ตอนนี้ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่แล้ว ทางม้าลายที่อังกฤษนี่จะไม่มีม้าลายนะคะ ไม่มีลายแต่ว่าก็จะเห็นได้ชัดจะมีไฟมีปุ่มกดทุกแยกเลยนะคะ ทุกที่เขาทำเป็น crosswalk นะคะ
So cool now. Look, it can even lock itself.
เออ
So it won't have to move and turn.
เด็กๆโอเค
It will stay the way it is
โอเค
all day.
โอ เค
But I think I should keep.